เราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม จุกรูความจริงต้องมีจุกรูหน่อยนะครับนะเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม จุกรูความจริงผบ.ต้องเพิ่มหน่อยนะมันจะได้มีสีสัน เนี่ยคุณโจ๊กอะเพราะว่าแกเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วแกบอกแกก็ไม่ใช่สีขาวหรอก นะครับแกก็สีเทาเหมือนกันแกพูดแกไงผมไม่ได้พูดนะแกก็บอกว่าทุกคนนะตำรวจเนี่ยทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรเทาๆบ้าง นะครับนะแกก็ นะโดนปลดออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยโดนคดีทั้ง วินัยอาญาอะไรปกครองบานเบิกไปหมดอะนะ ทั้งคดีทองคดีปืนอะไรต่างแกโดนบานแกก็บอกว่าโอ้โหผมโดนหลายคดีเลยแต่คนอื่นเนี่ย ที่มีเส้นเงินถึง นะครับใครตะใครบ้าง ต่อศักดิ์บ้างคนนั้นคนนี้ก็ยัง20 30 คน100 200ยังไม่ได้ออกจากราชการทำไมไม่ปฏิบัติแบบเท่าเทียมกันอันนี้คำพูดพี่โจ๊กผมเชื่อว่าสิ่งที่พี่โจ๊กพูดมันก็มีมูลความจริง แต่มันจะจริงทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็มีหน้าที่ต้องสืบสวนต่อไปแต่ผมเชื่อว่ามีมูลนะอันนี้ตรงไปตรงมาเลย นะครับว่าผมเชื่อ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ นะครับทางผบ.ตร.ตอนนี้ก็ยังเพียงพล้ำอยู่ นะครับก็ใช้ยุทธการเขาเรียกอะไร ตะโกน ให้ นะยุทธการตอนนี้ก็คือแต่ละโรงพักเนี่ยก็ยืนตะโกนกันหน้าโรงพัก เราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมจุกรูความจริงต้องมีจุกรูหน่อย นะครับนะเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมจุกรูความจริงผบ.ต้องเพิ่มหน่อยนะมันจะได้มีสีสัน นะครับตอนนี้ก็ยืนตะโกนกันหน้าโรงพักทั่วราชอาณาจักร นะครับผมก็ได้คุยกับ นะครับตำรวจหลายโรงพักเนี่ยเขาโทรศัพท์มาเป็น FC เขาบอกว่าโอ้พี่เดครับช่วงนี้เราต้องตะโกนเยอะหน่อย นะผมถามว่าใครสั่งมาเขาบอกพูดไม่ได้หรอกเดี๋ยวหัวขาด นะครับโรงพักไหนถ้าไม่ตะโกนก็จะลำบาก นะครับนะ นะครับนะมันต้องตะโกนกัน นะครับผมไปเจอกันใหญ่เฮ้ยเอ็งไปตะโกนเป็นไงเพราะผมก็ต้องตะโกนครับ นายเขาบอกเรียกมายืนหน้าโรงพักผู้กำกับ เป็นคนปฏิญาณ เราขอปฏิญาณว่า เราจะเป็นตำรวจของประชาชน นะครับนะครับเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมผมก็เข้าไปดูในแต่ละ ต่ออะไรต่างๆนะ TikTok บ้างอะไรบ้างไปดูครับผมก็ไปดูนะไปอ่านคอมเมนต์นะอ่านแล้วก็มันดี นะครับตำรวจของประชาชนบอกแจ้งความไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้เรียกไปสอบเลย <laughs> มีแต่คนเข้าไปด่าตำรวจเต็มไปหมดเลย นะครับนะคนเข้าไปด่าตำรวจว่าเนี่ยแจ้งความตั้งนานแล้ว ที่เกิดเหตุก็ไม่ไปดู นะครับมีหมายจับก็ไม่ไปจับ บ่อนอยู่หน้าโรงพักบ้าง นะครับนะผมไปอ่านแล้วก็ซาบซึ้งใจเลยตำรวจมีไว้ทำไมเงี้ยโอ้โห นะครับผมเป็นคนที่รักตำรวจนะ นะครับผมไปโรงพักไหนส่วนใหญ่ตำรวจก็ต้อนรับขับสู้ดีเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่โจมตีตำรวจ บางครั้งได้ฉายาเป็นโฆษกตรเลยคือเราเห็นใจนะแต่ผมก็บอกผบ.ตร.นะเนี่ยที่เนี่ยนะครับวันๆเนี่ยไม่รู้ให้สำนักข่าวไหนเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ออกข่าวเชิงบวกอะ แต่ผมบอกผบ.ตร.นะครับวิธีการของท่านนี่ไม่ได้ผลเนี่ยไอ้ยืนตะโกนหน้าโรงพักนี่ไม่ได้ผลเนี่ย ถ้าจะให้ดี นะครับท่านต้องอ่านคอมเมนต์พออ่านคอมเมนต์แล้วท่านต้องแก้ปัญหาภายในโรงพักให้ได้ นะครับแล้วก็แต่งตั้งโยกย้ายอย่าให้มันมีข่าวว่าเฮ้ย8 กิโล5 กิโลอะไรเนี่ย นะแต่งตั้งโยกย้ายเพื่อนตัวเองไปเป็นผู้บัญชาการอะไรอย่างพี่โจ๊กเขาว่า นะท่านต้องทำความจริงให้ปรากฏ นะครับยืนตะโกนก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาไงไม่ใช่พอยืนตะโกนแบบเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมแล้วตำรวจจะกลายเป็นคนดี นะครับความจริงไม่ต้องตะโกนความจริงต้องทำครับท่านผบ.ครับ นะครับผมรู้ลูกน้องท่านฟังรายการผมอยู่ นะ